One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ แก๋วๆเชอร์วิสอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับรถไถอิเซกินะครับ NT นะครับผม 554 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ FC ถามเข้ามาหลายนะครับ ซีลกระบอกซ่อยยกนะครับ ของรุ่น 54 แรงนะครับ มันเปลี่ยนจั่งใดนะครับ เดี๋ยวช่างหัวล้านเพิ่นสิพาเปลี่ยนนะครับ หรือว่าช่างผู้รูปหล่อนะครับ เพิ่นจั่งสิเฮ็ด เพิ่นว่า นี่นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ได้ขันสายขันหยังปลดสลักล็อกกระบอกออกมาจั่งซี้นะครับ เฮาบ่ต้องเอากระบอกมาก็ได้นะครับ หรือจั่งใดก็แล้วแต่สะดวกนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิพาถอดนะครับ เฮาต้องล้างทำความสะอาดนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ เพิ่นกำลังคลายตัวขันสายออกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเฮาก็จั่งเหลียวเห็นตัวไอ้ถอดปิ้นนะครับ นี่ มันจะมีปิ้นล็อกอยู่ข้างในนะครับ ล็อกแกนไว้บ่ให้แกนมันหลุดออกมานะครับ ตอนนี้ช่างสุพจน์กำลังได้ทำการปลดปิ้นออกนะครับผม เพื่อเฮาสิดึงแกนออกได้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่ถอดยากแน่อยู่นะครับผม ต้องใช้ความชำนาญนะครับ แน่จักหน่อยนะครับผม ตัวนี้เพิ่นปลดปิ้นออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะดึงออกมาได้ นี่นะครับ เฮาจะเห็นแบบ นี่นะครับ เพิ่นเอาปิ้นมาจำลองสถานการณ์ให้เบิ่งนะครับ ปิ้นมันจะล็อกอยู่ล็อกในนะครับผม ตัวนี้จะเป็นซีลนะครับ ตัวแรกจะเป็นซีลกันฝุ่นนะครับ ตัวที่สองจะเป็นซีลกันน้ำมันนะครับ ตัวนี้เวลาเปลี่ยนเฮาก็เปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับผม นี่นะครับ เวลาจิ้มก็ระวังแน่นะครับ เดี๋ยวมันสิก๋ายใส่มือเจ้าของนะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นปลดปิ้นก่อนนะครับ มันจะมีปิ้นล็อกซีลกันฝุ่นนะครับ ต้องปลดออกก่อนนะครับ เพื่อให้เฮาจิ้มซีลออกได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าผู้ใดมีความสามารถที่จิ้มออกได้ก็บ่ต้องปลดปิ้นก็ได้นะครับ ตัวนี้ได้ทั้งสองวิธีนะครับ ตัวนี้ช่างเสียงน้อยเพิ่นเอาวิธีที่สำบายนะครับ เพิ่นว่า ปลดยากแน่จักหน่อยนะครับ เพราะปิ้นล็อกมันแข็งนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ปิ้นล็อก ตัวใหญ่มันแข็งนะครับ ทั้งคีมเฮาก็ตัวน้อยแน่นะครับ มันก็เลยปลดยากแหน่จักหน่อย ตัวนี้เพิ่นก็สิลองจิ้มซีลเบิ่งนะครับ ว่ามันสิออกบ่นะครับผม ลองใช้แนวเหล็กจิ้มซีลตัวน้อยๆ นะครับ โอ้ บ่ออกว่าซั่นเพิ่นว่า นี่นะครับ เดี๋ยวไปหาตัวใหม่ก่อน ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอกจิ้มลงไปเลยนะครับ ใส่ไขควงนะครับ นี่นะครับ ขอบมันจะเป็นขอบแข็งแหน่จักหน่อยนะครับ ขอบซีลตัวนี้ มันจะเป็นขอบเหล็กนะครับ แล้วเพิ่นก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม เพิ่นก็สิจิ้มซีลกันฝุ่นนะครับ ออกมานะครับ โอ้ ซีลกันน้ำมันนะครับ ออกผิดนะครับผม ใส่เหล็กจิ้มซีลตัวน้อยนะครับ จิ้มออกมา ตัวนี้ก็จะค่อนข้างจิ้มยากแน่นะครับ เพราะมันแข็งคือกันนะครับ นี่นะครับ สิออกแล้วนะครับ แต่ก็ระวังนะครับ เดี๋ยวมันดีดตากันนะครับ เวลาจิ้มก็ได้ จิ้มออกมาแล้วเพิ่นก็สิไปล้างทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ ตัวซีลกันน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบยางธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ซีลกันฝุ่นจะเป็นขอบเหล็กนะครับ จะแตกต่างกันอยู่ นี่ครับ เพิ่นไปล้างทำความสะอาดกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เพิ่นกำลังสิใส่นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็สิตอกซีลกันฝุ่นลงไปนะครับ ตัวซีลกันน้ำมันเพิ่นก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ผมก็ถ่ายบ่ทันนะครับ ก็หลักการใส่ก็ใส่เข้าไป ถอดทางใดก็ใส่ทางนั้นนะครับ ง่ายๆ นะครับผม ตัวนี้นะ เวลาตอกซีลตัวนี้ก็จะมีเครื่องมือพิเศษนะครับ เพื่อบ่ให้ขอบมันบุ้มนะครับ ซีลตัวกันฝุ่นนะ ตอกเข้าไปแล้วเราก็ใส่ปิ่นล็อกนะครับ นี่นะ ใส่ปิ่นล็อกแล้วก็ถือว่าจุดนี้ก็สำเร็จนะครับ เวลาการใส่ซีลนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิใส่แกนตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะใส่ปิ่นล็อกนะครับ ตัวในนี่นะครับ เรามีปากกา เราก็มาจับใส่ปากกาเพื่อบ่ให้กระบอกมันดิ้นนะครับ เราก็สิใส่ง่ายแน่นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ไขควงแปนะครับ หรือว่าไขควงแบนนะครับ งัดไว้นะครับ แล้วเราก็หมุนนะครับ สังเกตเบิ่งมือข้างซ้ายเพิ่นนะครับ เพิ่นสิหมุนให้มันเข้าล็อกนะครับ ตัวนี้มันก็สิใช้ความชำนาญแหน่จักหน่อยนะครับ ผู้เฮ็ดใหม่ก็สิเฮ็ดยากแหน่นะครับผม อันนี้เพิ่นถอดดูแล้วนะ เพิ่นชำนาญแล้วมันก็คือง่ายนะครับผม เพิ่นก็เช็คเบิ่งนะครับว่าเข้าเรียบร้อยบ่นะครับ อีกรอบหนึ่งว่าซั่น บ่มั่นใจว่าซั่น ต้องเอา 100 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่า หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ เพิ่นก็หมุนเบิ่งนะครับว่าเข้าล็อกหัวท้ายหรือเปล่านะครับ ต้องเบิ่งให้ละเอียดนะครับ ว่าซั่น เดี๋ยวไปใส่รถแล้วมันสิฟงออกนะครับ นี่นะครับ เข้าเรียบร้อยนะครับ มันต้องใส่เข้าล็อกจั่งซี้นะครับ แล้วเราก็ลองดึงเบิ่งก็ได้นะครับ คันผู้ใดบ่มั่นใจ คันเราใส่บ่เข้าล็อก คันเราดึงแกนออกมามันก็จะหลุดนะครับ ตัวนี้คันมันเข้าล็อกแล้วแกน